สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
หลงทางค่ะ
อยู่สักที่หนึ่งของ Switzerland ค่ะพร้อมกับทุ่งหญ้าและวัวค่ะ
คือจะบอกว่านั่งมา2 ชั่วโมงเพื่อมาดูวัว
กินหญ้านะคะ
อ้าวตกลงตอนแรกจะมาทำอะไรกันคะเนี่ย
เราจะมาดูโรงงานชีสค่ะ อันแบบว่าหรูหรานิดนึง แต่กลับว่าเราต้องมาเดิน
โอ้โคตรเหม็นขี้วัวเลย
นะ แล้วก็เดินไปสิ
มอไซค์เนี่ยค่ะ
เมื่อกี้มีคุณลุงปั่นจักรยานมา
เราจะขึ้นได้ไหม
ถีบคุณลุงเลย
เฮ้ยไม่น่าไกลนะสถานีเนี่ย
ยังไม่เห็นเจอสถานีหน้าเลย นี่อะด็อกสตาร์เซอร์
คือ
อ่ะคืออะไรคะ
ความจริงมันจะเขียนแบบด้านหลังป้ายหรือเปล่าอีก20
นั่นแหละมั้ง
กิโลอะไรอย่างเงี้ยทางไปเนี่ย เดินตายแน่เฮ้ยแกรถสปอร์ต
แค่ ส่วนใหญ่ หาคนที่ดูท่าทางใจดีใจดีเราจะมองจะหันมามองเลยนะ
แกส่วนใหญ่เออใช่เขาหันมามอง
นั่นคันนั้นคันนั้นคันนั้น
แกก็บอกว่า
วิจเวนโซ่
อะไรไม่รู้เลยว่า
โบกดิโบกแล้วไอ้ยเขาไปคนละทางอ่ะ
เขาเลี้ยวอะไปเขาเลี้ยวอะโอ้ไม่ได้
เออเขาเลี้ยวไปแล้ว
เขาเลี้ยว
เขาเลี้ยวไปแล้ว เขาทำ เขาต้องทำมือแบบไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเลยว่าไม่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็บอกค้างเลยอ่ะ
เก็บไปฝั่งนู้นเถอะเออไปฝั่งนู้นดีกว่า
เขามีลูกมาด้วยผู้ชายด้วยนะคะ
แต่เขาก็หล่อดีนะไหวอยู่
เขาหล่อหล่อดีแบบคมเข้มผมน้ำตาล
หน้าตาเหมือนพระเอกเรื่องนึงอะ
แต่มีลูกสองคนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
พระเอกเรื่องอะไรวะเดี๋ยวก่อนเรื่องอะไรอะ
จ้องเลยขนาดนั้น
ที่มันมี 29 วันอะ
300
ที่กุมภามี 29 วันอะ
อะไรวะ
กุมภาพันธ์เขา
ไม่เคยดู
มีปีนอะไร Leap Year เว้ยพระเอกเรื่อง Leap Year
อืม <laughs> เอาเลย
แต่ว่าหล่อก็พออะแต่ขับรถเก่าไปไหม
บ้าแบบเขาเป็นอาจจะ farm อะไรอย่างเงี้ย
บ้าไปเลยพระเอกเรื่อง Leap Year ก็ขับรถเก่าๆอย่างนี้
เหมือนพี่ไฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ใครคือพี่ไฟ เนี่ยเดินมากี่กิโลแล้วคะ
3ค่ะบอกว่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงโลนึงไม่ถึงเลย
แกเราจะบอกคันต่อไปเราจะเป็นคนบอกเองผัดกัน
แกค่ะเป็นชนบทและทุ่งกว้างมากๆค่ะขอให้ดูวิวรอบตัวเราเลยค่ะ
ผัดกันคนละคันโอเคหรือเปล่า
เหมือนอยู่ในชนบทนะคะ
ทุ่งหญ้าสุดๆค่ะ ไม่มีรถผ่านมาเลยแหละ
เมื่อกี้โคตรร้อนเลยเดี๋ยวเราโบกเองเราไม่ไหวแล้ว
เสียดายแล้วบอกตอนเขาเปิดไฟเลี้ยวพอดีแกก็ไม่อายแล้วแหม
ไหนล่ะรถ
เดินมาเปิดไฟเลี้ยวใกล้แยก
ไม่มีรถมาเลย
เฮ้ยแต่คันนั้นไปคนละทางแล้ว
เออ ไม่เป็นไร ไม่มีแต่คนรถขับมาวะ ร้อนไหมล่ะ ร้อนไหมล่ะ
จะร้อนขนาดนี้
เออ
แบบที่อาหารบัวอะไรอย่างงี้ก็ ไม่มีรถอีกเลยอ่ะ ไม่ตายเถอะ
ประมาณเราถ่ายวิดีโอมา3 นาทีนะคะ3 นาทีรถผ่านมา1 คันค่ะ
แกจำสถานีได้ป่ะว่าตรงนั้นเป็นสถานีอะไร
เออ ไทยรถไฟไงเอเวนเวน
ชื่ออะไรไม่รู้
WYN อะ
เวน
อะไรเวนเวนทุกอย่างอะ
W ไม่ใช่ Z หรอ
W เว้ย WYN อะไรเวนลี่
เออ W เออเราเดินถอยหลังมายังไม่ตกเลยเราพี่ชู
ไม่เราแบบว่าหันไปดูรถไงเผื่อมีรถมาจะโบกอย่างนี้เลยครั้งต่อไปต้องไปพริมแล้วยกขาเลย
เออใช่พรีเมียมเรียวขาที่สวยงามเราบอกแล้วให้ยกขึ้นมาแล้วก็รูดขึ้นมา
ไม่ต้องมา
แล้วบอกเขาว่านี่เป็นเรียวขาไร้ขนค่ะ
เฮ้ยฝรั่งก็ชอบนะเขาบอกว่าผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่
เอาแล้ว
ถ้าขาอย่างเราก็คงจะไม่เซ็กซี่
ไหนดูขายังไม้
อย่ามาถ่ายขาฉัน
สีเรียวกับวัวแล้วชุดนี้
เออว่า
แรงอ่ะ
เออพี่มาแรงกลัวมันจะมีดำขาวนะ
โอเคโอเค
ไม่มีรถผ่านมาอีกแล้วเหรอ
เกลียดร้อนแบบจะตายอ่ะ เดี๋ยวเดินไปก็ถึงแล้วแหละ
แกกดกิ่งบ้านสักบ้างขอพักก่อนได้ไหม
เฮ้ยมีรถมาไปไหน
เรา
เดี๋ยวดิ
เขาไม่มาเขาไม่เลี้ยวมา
บอกไปทางนู้นแล้ว ทางนี้มันอยู่ยิ่งกันดารเข้าไปใหญ่อะ
เฮ้ยเขาเลี้ยวมาเขาเลี้ยวมาเขาเลี้ยวมา
แต่มันรถเล็กมากเลยนะเราจะยัดเข้าไปได้เหรอ
รอก่อนรอก่อน เขาเลี้ยวมาวะ
ไม่มาแล้ว
เงียบเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เขามาทางนั้นเขาไม่น่าจะเลี้ยวมาทางนี้ได้เนาะ
แกทางนี้มันยิ่งกันดารมากอะแกดูดิ
แกเราถูกทางวะเขาบอกให้เลี้ยวขวาปะ
เลี้ยวขวาเว้ย
ใช่เขาให้เลี้ยวขวาก็ไปเรื่อย
ก็สถานีชื่อนั้นมันก็บอกเลยมาทางเนี้ยนี่ไงรถคันนั้นกำลังออกไปไหนออกไปสถานีรถไฟ
เออรถคันนั้นไงรถคันนั้น
ๆมาด้านนี้สิเออเดี๋ยวเราเข้ามาเดี๋ยวเขาคงขับแซงเลย
ทำไมเขาไม่ออกทางนี้อ่ะ
เข้าใจว่าเขาต้องไปทางนู้น เพราะฉะนั้นเราก็อดแกอย่าหวังเฮ้ยได้แค่รถ
คันแดงคันแดง เฮ้ยมาแล้วมอไซค์เหรอมอไซค์
โอ้ยตาย
โอ๊ย
ตายมาก
เหนื่อยว่ะ แกรถแดงไปแล้วว่ะแล้วมันจะไม่มีรถมาอีกในชั่วโมงเดียว
ตาย
เฮ้ยรถ
แกมีรถเล็กแกมีรถแท็กเตอร์
ออกมาป่ะ เห็นไหมรถนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
เดินไปยังเร็วกว่าเลย
เราได้ขโมยดีมาก ปั่นไปเลยทุกคนปั่นไป
มิสเตอร์บีนมาก
นั่นไงรถ bus มาแกสนใจหรือเปล่า
นั่งกลับไปนะ
กลับไปทางเดิมเราไม่นั่งกลับแล้วแหละนะแก
โอเคเลย
แล้วต้องนั่ง train station กลับไปสถานีเดิมอีกอ่ะ
เลิก
จริงเหรอเปล่า
ใช่สถานีนี้มันสถานีเล็กเว้ย
เออว่ะ
เอางั้นนั่งรถ bus กลับไปไม่ดีกว่าหรอ
มันนั่งได้ปะล่ะ466ปะล่ะ
แต่มันไม่มีป้ายอ่ะ
ไม่ขอขึ้นเลยได้ปะ
เฮ้ยแต่มัน466ว่ะ
แกต้องเป็นคนขับคนเดิม เข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะ
เขาเห็นป่ะ
ไม่มียักเลี้ยวคนเลย
เขาหันหน้ามาเยาะเย้ยเราอะ อะไรวะ หันหน้าอย่างนี้เลยอยากคิดว่า
เขายิ้มยิ้มเลย
งี้ อะไรวะ
บอกว่าเราหันหน้าไปดูรถทุก5 วินาทีได้แล้วแบบจะโบกรถไม่ไหวแล้ว
เลยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเรา
มันตลกดีอะตอน เราอยากลองถ้าเราต้องเดินอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่ไหวนะ
แต่โบกรถสักครั้งในชีวิตอะ ได้เลยพี่ ไม่มีรถให้โบกเลย
ความจริงอะในชนบทอย่างเงี้ยโบกง่ายเว้ยเพราะคนใจดีแล้วว่า
ไม่งั้นผู้หญิงคนนี้เขายังบอกเลย
เพียงแต่ว่ามันมีรถหรือเปล่าแค่นั้นเถอะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขายังบอกให้เราโบกเลยแบบว่าเนี่ยทำไมไม่ลองโบกรถ เฮ้ยแกอีก21 กิโลอะ
ไม่ใช่
บ้าจริงๆแกดู WYN เห็นปะ
ไม่อันนั้นมันอันล่างเว้ยพูดถึงอันล่าง
จ้าน้ำมันฮุดวิวฮุดวิว
อ้าวแล้วอันข้างบนนะข้างฮะหน้ามันเป็นสถานีแมนิเกนอะ
เขาบอกเฉยๆว่าจะถึงแล้วเว้ย หรือเปล่า ไม่มีรถมาเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีสถานีอยู่ข้างหน้า อยู่ทุ่งหญ้า
ไม่เห็นมีทางรถไฟเลยแบบเลย
นี่ไงคนขับจักรยานเนี่ยถามเลย
ถามอะไรก็มาแล้ว
มีแต่มอเตอร์ไซค์
นี่มา
ถามเขาอีกรอบไหมว่าไปถูกทางเปล่า
เออมอไซค์อีกแล้วว่ะทำไมชอบขี่มอไซค์กันจังวะเฮ้ยรถมาจริง
แกรถโอ้โหบอกได้ไหม
โอ้แกถ้ามันจะเป็นรถรุ่นเก่าขนาดนั้นน่ะเขาจะห่วงรถเขา
จะบอกไหมล่ะเปล่าอ่ะ เขาก็จะมาพูด
เขาเหมือนเป็นผู้นำแก๊งมอไซค์เปล่าวะ
แกเนี่ยมันซ้อนมอเตอร์ไซค์คนละคันเลยเนี่ยมีสี่คันทำไมไม่บอกมอเตอร์ไซค์วะ นั่งซ้อนคนละคันโอ้โหอย่างเท่อะ แกเราจะไม่มีรถมาอีกแล้วอ่ะ
ทำใจ
อย่าบอกเลยแล้วกลับทางเดิมแม่บอกฝั่งเนี้ย
กลับไปไหนวะ
ระหว่างแต่ทางนี้เขาน่าจะไปเหมือนกันมากกว่า
ทุกคนขับหนีเราอะดูดิ
เราจะโบกทุกคันที่มาแล้วนะ
เอาจริงแล้วเหรอ
มันมีอีกคันนึงเว้ย
โอ้ยฟังเรา
นั่นไงข้ามไปข้ามข้าม
ทีมยกขา
ตลกแกแต่คันนั้นมันเล็กอะเขาเลี้ยวเข้าบ้านเขา
เอา
จะบอกว่า
เอาเลยเอาวิชี่อยากโบกไหมเหรอ
วิจี้แล้ว
เขาให้เราขึ้นไหมอ่ะ
เขาทำบิบหนีอ่ะ
ค่ะ
โอ้เขามาเต็มคันอ่ะ
อ๋อ
แกนี่อีกคันหนึ่งมาแล้วอีกคันหนึ่ง
เอาชี่เราอีกคัน จะไม่ไหวแล้วด้วย
เออชี่ได้มานั่งด้วยกัน
บอกดีบอกมาแล้ว
โอ้ยเขานั่งมา
เขามีแต่คุณยายอ่ะ
โอ้แกทำไมเขาใจร้ายจังเลยเรานั่งข้างหลังก็ได้นะเว้ยกระบะข้างหลังน่ะ
มันใจร้อนขนาดนี้นะ
เราจะเป็นยังไงกันต่อไปโปรดติดตามในเทปหน้า สวัสดี บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ไม่มีอารมณ์เลย